กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GORILLA TV ครับผม มีใครได้มั่งเอ่ย นี่ เหรียญผู้โชคดีนะครับ มันสามารถเอาไปแลกนี่ครับ skin ระดับ legend นะครับผม เป็น3 skin นี้นะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะ พี่ว่าน่าจะได้ทุกคนนะ ผู้โชคดีรับฟรี skin ก็ หนึ่งในนั้นก็มีพี่นะครับผม <laughs> ไม่รู้นะทุกคนได้ไหมแต่พี่ว่าน่าจะได้ทุกคนนะ เพราะว่ามันก็ login 4 อาทิตย์นะ ข้อตกลงของมัน โอเค วันนี้จะมีการแจกโค้ดเช่นเคยครับกับ EP ที่ 11 และก็การรับเอเลนดอร์แบบถาวรด้วยนะเป็น skin นะครับผมไม่ใช่ตัวละครนะ ตัวละครก็เก็บตังค์ซื้อเอา 28,888 บาทนะครับผมก็ตามนั้นเนาะ เราก็ทำการรับของกระล่องกระแลงไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยก่อนว่า มันคือ skin อะไรนะครับ ระดับ legend มีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าพี่ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปแจกโค้ด ชิ้นส่วนอุลตร้าแมนกันนะครับผม รอสักแป๊บนึงนะครับผม โอเค วันที่ 21 ตีป้อมดีนะครับ มาดูกัน โอเค นี่เป็นไงมีทาร่าแล้วก็เรียวมะนะครับ นี่พี่เอาซิลเลยนะครับ เพราะพี่ไม่มีนะครับผม เป็น skin ไฟนะครับ ก็ตามนั้นนะครับสำหรับคนที่ได้ก็ดีใจด้วยนะครับผม โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ตามนี้นะครับ ก็คือวันนี้แจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับผมว่าก็ดึกแล้วพี่ก็เหมือนเดิมครับง่วงครับตี 2ตี 3ก็มาทำคลิปนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้โค้ดไวๆก็เล่นวันละ3ครั้งพี่เชื่อว่าทุกคนได้แล้วนะครับที่ใครที่ได้ก็เม้นบอกว่าได้แล้วก็ทำการแจกโค้ดชิ้นส่วนให้เพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าใจดีนะครับผมถ้าไม่ใจดีก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ช่องพี่รับรองครับ ขอแค่พี่แจกโค้ดทุกวันแล้วขอแค่ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับผมพี่ก็แจกโค้ดทุกวันจนหมดกิจกรรมเลย แล้ววันที่ 21 นี้นะครับผม มีกิจกรรมครั้งใหญ่ครับโอเคนะครับ ก่อนจะไปครับสำหรับใครที่หาเงินใช้หาเงินเที่ยวหาเงินเติมเกมนะครับ แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยครับผมฝากไปนิดนึงนะครับผมโอเคครับ วันนี้พี่ก็มีเกมดีๆมานำเสนอครับ ได้เงินจริงๆนะครับ ดูนะครับ เราสามารถเอาชิปมาแลกเป็นบัตรเงินสด True Money เพื่อเติมเข้า True Money Wallet แล้วโอนเข้าธนาคารเลยนะครับ ก็มีดังนี้ครับ สามารถแลกเป็นชิปแลกเป็นอะไรก็ได้นี่อันที่2ครับ ตั๋วสามารถแลกเป็นบัตรเงินสดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ และสำหรับใคร ที่โหลดมาแล้วไม่มีชิปเล่นนะครับ ใส่โค้ดตัวนี้นะครับผมพี่จะขึ้นโค้ดไว้ให้และโค้ดอยู่ใต้ล่างเช่นกันนะครับ เอาไปใส่ครับ รับไปเลยครับ เอาไปทำทุนครับ100,000ชิปนะครับผม ก็คือย้ำนะครับว่า100,000ชิปนะครับผม โอเค และเกิดเรา มีทุนแล้วเราทำอะไรได้อีกครับ นี่ครับสิทธิ์ VIP นะครับสิทธิ์ VIP 1 นะครับผมมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะมีชิปรายวันให้ชิปช่วยเหลือ สามารถส่งชิปไปขายได้ด้วยนะครับถ้าเป็นสิทธิ์ VIP ครับชิปของเราสามารถขายเป็นเงินสดได้นะครับ1ล้านชิปเท่ากับ100 บาทนะครับเล่นแป๊บเดียวยังไงก็บวกกระจายครับผมพี่พูดเลยครับ เว็บนี้ครับไม่ใช่เว็บการพนันนะครับผมเป็นเว็บเกมพนันนี่ครับ อัพเป็น VIP 1 นะครับ29 บาทเท่านั้นครับและไม่ต้องอัพอีกก็ได้ครับหรือจะไม่อัพก็ได้เล่นทำทุนไปแล้วค่อยอัพก็ได้ครับ VIP 1 VIP 2 VIP 3 มันจะขึ้นไปเรื่อยนะครับพูดถึงทำไมเราต้องอัพ VIP นะครับถ้าเกิดเราไม่อัพนะครับ เราจะแลก ถ้าเกิดเราอัพนะครับเราจะแลกได้เลยนะครับแลกพวกโทรศัพท์แลกพวกบัตรเงินสดได้เลยนะครับเติมเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมและเราสามารถเอาชิปไปขายได้เลยนะครับถ้าเกิดอัพเป็นสิทธิ์ VIP นะครับผมก็ตามนี้ครับเลือกร้านกดไปที่ของขวัญแล้วก็ส่งชิปไปให้เขานะครับผมแล้วก็ทำการแคปนะครับผมแคปตรงบันทึกการส่งนะครับนี่ยกตัวอย่างครับ100ล้านชิปล้านชิปอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม1ล้านชิปเท่ากับ100บาทนะครับผมก็เข้าไปที่ไลน์นะครับสมมุติเรา Royal 888เมื่อกี้นะครับเราก็แคปส่งไปให้เขาแล้วเขาก็จะโอนเงินมาให้นะครับโอเคนะครับสำหรับใครมีชิปเล่นนะครับใส่โค้ดตัวนี้นะครับรับฟรีเอาไปทำทุนนะครับ100,000ชิปนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปดูกันนะครับ ว่าหน้าตาที่เราจะไปปั๊มเงินนี่ปั๊มยังไงนะครับสามารถใช้ได้เป็นเงินจริงได้นะครับนี่ครับมันแตกง่ายครับนี่ครับยิง 2-3 นัดแตกเลยนะครับดูบวกทีละนี่ 15,000นี่เท่าไหร่ดูนี่บวกอีกแล้วสายฟ้าฟาด อะไรประมาณนี้นะครับนี่ได้มีลูกมีฟรีเกมด้วยนะครับเว็บนี้ไม่ใช่เว็บพนันนะสามารถโหลดได้ใน Apple Store แล้วก็ Play Store นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นแอปที่อยู่ในดวงใจพี่เลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมแตกสุดๆ 52,000 นี่ 54,000 เป็นไง 44,000 จะไม่บวกได้ยังไงและเอาเงินมาเติมเกมกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับผมกับแอป Royal Casino นะครับผมไม่มีชิปใส่โค้ดนี้นะครับอย่าลืมไปโหลดกันนะหาเงินเติมเกมครับ โอเคครับก็ฝากไว้นิดนึงครับกับแอป Royal Casino ครับเป็นเกมยิงปลาเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับแบบหาเงินใช้ได้จริงๆครับโอเคเรามาดูกันครับกับ skin ถาวรเอเรนดอร์ครับเพียงแค่ประมาณ3วันพี่ได้แล้วนะครับพี่ก็ทำเทคนิคบอกนะครับสำหรับใครที่ได้ก็บอกว่าได้นะครับผมนี่เราจิ้มไปเลยเป็นไงวันนี้เรามีน่าจะครบแหละพี่ว่าน่าจะครบแหละ12 12เหลือ2ช่อง7เหลือ6โอเคเหลือเศษ2นะครับใช้5 5 5เขาเรียกอะไรอ่ะ5คริสตัลวะคริสตัลคริสตัลคริสตัลเพชรอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็คือดูได้ท่าเต้นด้วยนะเอเรนดอร์แล้วก็เป็นพวกของต่างๆนะครับเป็นพวกไอเทมบาลองบาแรงนะครับเป็นพวก ที่วาร์ปพี่สังหารเอฟเฟกอะไรก็ ไม่ได้ถาวรนะครับผมก็ <laughs> มันก็เป็นรูปแบบของเกมนะครับผมโอเค เราจะทำการรับนะมันกดยากนะปุ่มกลมๆเนี่ยมันเหมือนกดให้แบบเป็นฟองแตกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับถ้าได้แล้วให้เรากดเข้าไปนะครับ skin จะ login ให้เลยนะโอ้โหโคตรเท่เย็ดเค motherfucker โอ้โหพ่อจ้าแม่จ้านี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันผีเสื้อ ก็นิดนึงนะครับผม <laughs> ก็เท่ดีนะครับเป็น นี่ครั้งที่แล้วเขาแจกอันนี้นะครับเป็นกระดานนะครับแต่อันนี้กระดานเหมือนกันอันนี้เป็นกระดานนะครับเป็นแบบอะไรเนี่ยเอเลนดอร์ ก็สวยนะแบบมีหน้ากากตรงหน้านะครับเหมือนแฟนตาซีดีนะครับ ก็ให้รีบไปเล่นนะครับเดี๋ยวมันจะหมดเขตก่อนนะครับผมน่าจะหมดวันที่1เนี่ยน่าจะทันนะครับโอเคแล้ววันที่21นะครับมันจะเป็นโกคูณ2นะครับผมก็ฝากไว้นิดนึงครับ โอเคก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่นะครับถ้าพร้อมแล้วจะทำการแจกโค้ดแล้วนะครับผม โอเคให้เราเข้าไปที่สกินฟรีเซเว่นมาแล้วเซเว่นอีเลเว่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม <laughs> ก็ที่พูดติดตลกเพราะอะไรง่วงครับก็แบบหลอกตัวเองไง โอเคมาเดี๋ยวเราก็ทำการใส่โค้ดเหมือนเดิมเหมือนที่สอนมานะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คโค้ดสักนิดนึงว่าโค้ดที่เราแจกไป มีคนเอาไปโอ้โหอ้าวอ๋อเหลือ2อันนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่วนหัวนะครับและปอกดาบนะครับผม จาก EP ที่10นะครับยังเหลืออยู่2โค้ดนะครับให้แคปแล้วก็เอาไปใส่เอานะครับหรือไม่ก็เอาไปใส่ใน Google แปลภาษานำภาพเข้าแล้วก็รูดคัดลอกเอานะครับผมก็ตามนี้เนาะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับพี่แจกโค้ดนะครับวันนี้มีทั้งหมด 7-8 โค้ดนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับ ไม่ต้องเสียใจไปเพียงแค่เราเล่นวันละ3ครั้งต่อวันแล้วก็เราก็ได้โค้ดที่เราขาดนะครับผมและ ทำใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องไปเติมอะไรก็ได้นะครับ หรือจะเติมก็แล้วแต่นะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย และช่วยกันแลกเปลี่ยนโค้ดใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ตามนี้เนาะก็เป็นอะไรที่ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากเลยคือว่าพี่เชื่อว่าทุกคนต้องได้แน่นอนก่อนวันที่ 24 นี้นะครับ ก่อนที่กิจกรรมจะหมดไปกับสกินอุลตร้าแมนนะครับผมก็ ประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นถ้าเกิดใครขอความช่วยเหลืออะไร ถ้าพี่มีโค้ดจริงๆ แล้วมันจวนจะไม่ได้จริงๆเม้นเลยครับ ถ้าพี่จะหาได้พี่หาให้เลยครับโค้ดนะครับ โอเค เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองโอ้โหหมุนนี่เนี่ยแต่อันนี้ดีนะครับ ถ้าใครที่ได้โทเค็นของอุลตร้าแมนมาหมุนนี่คือมันได้ของถาวรนะครับ ถ้าเกิดเราหมุนแบบไม่ได้เช่านะครับ มันจะมีเช่านิดหน่อยนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็ตามนี้ก็คือหมีไม่มีหมีครับ มีก็เอามาหมุนนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับแอป Royal Casino นะครับ เป็นแอปหาเงินได้จริงๆครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ <coughs> ก็ตามนั้นเนาะโอ้โหโคตรเท่โอ้โหหมุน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 ควงควงอุลตร้าแมนฟุบ เย็ดเค motherfucker โอเค ก่อนจะไปครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ EP ที่ 12 น่าจะเป็น EP ที่ 12 เนาะ ก็เจอกันครับ ใครขาดเหลืออะไรเม้นครับ เดี๋ยวพี่ช่วยได้ช่วยหน่อยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม